ไปหาของชอบก่อนเลย
เอาละครับแม่ใครเอ่ย
ใครอ่ะแม่มาป่ะ
อ๋อ แม่ใคร แม่ใคร
ถังเบียร์ทำไงลูกถังเบียร์
เบียร์
ถังเบียร์ทำไงลูก
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ไปทานข้าวค่ะ
ทุกๆคนเลยค่ะ ค่ะ
อ่าหนูเอาหนูเอาเท้าเขาข้างคุณแม่
สวัสดีลูก
คุณแม่มาถวายสังฆทาน
หล่อกันทุกคนเลยนะเนี่ย
ให้แม่นั่ง
ถังเบียร์แม่ไม่หาถังเบียร์แม่เดินไปหาคนอื่น
สวัสดีลูกสวัสดีครับ
แม่ลูก
ลูกอยู่นี่
อ๋อ ลืมลูกลืมลูก
นี่นี่ครูใหญ่ครับแม่นี่คือ
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับเจอแล้วครับเจอหน้าแม่แล้วทำไงลูก
สวัสดีค่ะ
บอกไว้ลูกทำไงเอาเลยไม่ต้องอาย ไม่ต้องอาย
ดีมากลูก ลูกเทวดาอยู่แล้ว
ไปเราออกไปคุยข้างนอก
โอเคสวัสดีค่ะน้องเต้ยโอ้ยน่ารักลูก
โอ้ขอบคุณค่ะ
เต้ลูก เก่งมากลูกน้องเบียร์ ทำดีต่อไปนะลูกนะ อะไร น้องเบียร์ทำดีมาตลอดแม่นั่งดูนะ แม่ภูมิใจมาก
อยู่ที่นี่มันเหนื่อยมากเลยแม่
เอ้าหนูฝันไม่ใช่เหรอลูก
แต่แบบ มันก็มีความ
แม่ไม่เห็นเหนื่อยเลยแม่ทำงานนะแม่เห็นน้องเบียร์แล้วแม่หายเหนื่อยทุกอย่างเลยอะ หนูฝันหนูต้องไปให้ถึงฝันนะลูกนะ หนูเคยบอกกับแม่ว่า ถ้าหนูหลุดเข้ามา หนูจะทำให้ถึงที่สุด ถูกไหมลูกเพราะฉะนั้น นี่คือความฝันของหนูใช่ไหมลูก ไม่ต้องร้องไห้ลูกผู้ชายลูก หนูคือลูกเทวดาอยู่แล้ว หนูก็รู้ หนูไม่ต้องท้อหนูเก่งหนูทำดีที่สุดลูกรักเพื่อนนะ ช่วยเหลือเพื่อนได้เราช่วยเหลือนะลูกนะ สวดมนต์ทุกคืน นะ ไม่เชื่อน้องเบียร์ทำได้น้องเบียร์เก่ง ไม่ว่าจะ ทุกอย่างไม่มั่นใจ
ที่แม่สอนที่บ้านน่ะ หนู หนูได้เอามาใช้ที่นี่หมดเลยเพราะมัน
มันใช่เลยใช่ไหมลูก
มันต้องดูแลตัวเองอะ
ใช่ลูกถูกต้องลูก
มันไม่มีใครมาดูแล
ใช่ลูกใช่
เวลามันเหนื่อยมันท้อมัน บางที
แม่นอนดูนอนให้กำลังใจหนูตลอดเวลานะลูก
มันมันคุยกับ คุยกับเพื่อนได้แต่มันไม่เหมือนแม่
ใช่ถูกต้องลูก
แต่บางบางอย่างหนูก็แบบไม่สบายใจแบบทำผิดไปอะไรเงี้ย
ไม่ผิดหรอกลูกหนูทำดีหนูทำดีลูก ทำดีมากน้องเบียร์ดีมากลูก และหนูไม่ต้องกลัวพ่อแม่พี่น้องคอยเชียร์หนูอยู่ทุกคนแม้กระทั่งเพื่อนตามมหาลัย ทุกๆที่ก็มาเชียร์น้องเบียร์ทุกวิกแม้ว่าน้องเบียร์จะไม่เห็นป้ายก็จริงนะลูกนะแต่บางครั้งอ่ะบัตรมันไม่มีให้นั่งนะลูกเข้าใจปะ มันต้องกระจายเพราะฉะนั้นหนูอาจจะไม่เห็นป้ายเอ๊ะทำไมป้ายเบียร์ไม่มีหนูไม่ต้องไม่ต้องไปถึงนึกถึงตรงนั้นนะลูกนะ หนูนึกแต่ว่ามาเพื่อนมาเยอะมากจริงสองสามคันรถนะลูก นะมหาลัยพี่หมอคือทุกๆคนก็มากันหมดเพื่อนมหาลัยก็เหมือนกันนะลูกนะ มีคนเชียร์หนูเยอะไม่ต้องกลัวนะลูกนะ
เนี่ยโจทย์บิ๊กเนี่ยโจทย์บิ๊กเนี่ยหนู
แม่มั่นใจว่าน้องเบียร์ทำได้
หนูเครียดมากเลยเพราะมันยากมันยากมาก
ต่อไปในอนาคตข้างหน้ามันจะยากยิ่งกว่านี้อีกลูกเพราะฉะนั้นถ้าเราข้ามกำแพงตรงนี้ได้ แม่ว่านั่นมันที่สุดนะลูกนะหนูเข้าใจใช่ไหมลูก แม่ชอบน้องเบียร์ที่ช่วยเหลือเพื่อนที่เข้าใจเพื่อน แต่บางสิ่งบางอย่างคนเราอะนะลูกนะความผิดพลาดมันมาทุกคนนะลูกนะต้องให้อภัยเพื่อนนะ
หนูให้อภัยเพื่อนทุกคน
ใช่ใช่ไม่ว่าอะไรถึงตัวเราก็เถอะลูกบางครั้งเราเองเราก็มีผิดพลาดใช่ไหมแต่คนอื่นให้อภัยเราเราต้องนึกถึงตรงนั้นนะลูกนะ สร้างความดีสวดมนต์นี่คือจดหมายของพ่อ พ่อเป็นห่วงหนูมากรักหนูมากแล้วสุขยังไงหนูก็ต้องนึกถึงสุขภาพนะลูกนะอย่าเครียดให้จนเกินเหตุนะลูกนะ
ตอนนั้นหนู หนูก็ไม่ค่อยสบายแต่ที่นี่ดูแลดีมาก
นะ ถูกลูก
พี่เขาดูแลดี
อ่า
แล้วก็ครูใหญ่ก็ก็คอยคอยบอกเอาเวลามีปัญหาน้องแพทก็คุยกับครูใหญ่
อืมถูกแล้วลูกนะ สิ่งสำคัญรักษาสุขภาพแล้วไม่ต้องเครียดแล้วไม่ต้องคิดอะไรเรื่องนอกเรื่องข้างนอกหนูไม่ต้องพูดถึงเรื่องภายในบ้านเราไม่ต้องนึกถึง ทุกอย่างแม่ confirm ว่า เราสบายอยู่แล้วลูกนะ และน้องเบียร์ก็ทำดีแม่ภูมิใจมากแม่เห็นน้องเบียร์ไม่หายเหนื่อยอ่ะบางทีแม่กลับมาจากขายของเหนื่อยมากมาถึงแบบว่าน้องเบียร์ก็รู้ว่างานนู่นยุ่งงานนี่ยุ่งถูกไหมลูกไหนจะโรงงานไหนจะอะไรนะแต่พอแม่เห็นน้องเบียร์แม่คิดว่า มันคุ้มกับที่แม่ให้น้องเบียร์แล้วแม่ก็ไม่เหนื่อยเลย มันคุ้มมาก
หนูรู้เลยว่าแม่เหนื่อยอ่ะ
ใช่มันคุ้มลูกไม่แล้วแม่ไม่เหนื่อยเลยทุกวันนี้แม่ไม่เหนื่อยเลยแม่ไปหาน้องเบียร์ทุกวิกเลยแล้วก็ แม่ถือว่าถ้าน้องเบียร์ทำตรงนี้สำเร็จนะลูกนะหนูจำไว้นะลูกลูกหนูคือลูกแม่ค้านะลูกนะ เราคือแม่ค้า
หนูบอกตลอดหนูบอกทุกคนตลอด
นะลูกนะ หนูอย่าลืมนะลูกนะ เพื่อนที่โหวตให้คือแม่ค้าหรือประชาชนทุกๆคนไม่ว่าคนใต้คนนครปฐมหรือคนที่ไหนก็แล้วแต่ลูกนะเขาโหวตเพราะเขารักเรา เราคือตัวเราเราคือลูกแม่ค้าเพราะฉะนั้น ที่ถ้าหนูประสบความสำเร็จแม่ถือว่าแม่ได้เอออะไรอะเรียกว่า ปริญญาแม่ค้าถูกไหมลูกดีไหมคำนี้นะ แม่ภูมิใจถึงแม่จะเป็นแม่ค้าแต่แม่มีลูกที่ดีและเข้าใจเพื่อน พร้อมที่จะเป็นตัวอย่างให้สังคมและน้องๆรุ่นหลังๆนะลูกนะ ต้องเป็นเด็กดีนะลูกนะ แม่เชื่อว่าน้องเบียร์ทำได้นะถึงจะโจทย์นี้แม่ดูปั๊บแม่รู้เลยว่าลูกแม่ทำได้เพราะจิตแม่ส่งถึงลูก แม่มั่นใจ แม่มั่นใจมาก แม่มีอะไรจะฝากไหมลูกฝากเพื่อนฝากอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงพ่อ
คิดถึงพ่อให้จดหมายมาแล้วนี่ไงพ่อนอนดูหนูยี่สิบสี่ชั่วโมงทักเมื่อไหร่ที่ว่าเรากลับมาจากขายของเราเคลียร์นู่นนี่เสร็จแล้วเราจะนอนดูลูกแล้ว แต่แม่อืมแม่จะบอกน้องเบียร์อย่างหนึ่งว่า เมื่อวานฝนมันตกแล้วหมามันออกไปเล่นน้ำเสร็จแล้วมันเหม็นใช่ไหมพ่อก็เลยจับมาอาบน้ำพอจับมาอาบน้ำเสร็จมันกระโดดออกจากกล่องอ่ะลูกขามันหักตัวหนึ่งแม่เอาไปเข้าเฝือกให้เสร็จแล้ว แม่ก็ถ่ายรูปมาให้ด้วยแม่เอาไปเข้าเฝือกแล้วเมื่อวาน เสียไปตั้งสามพันแปดเนี่ยเข้าเฝือกหมาตัวเดียว แต่สงสารมันมันร้องเอ๊ะแม่สงสารมัน
จะ ปีโป้เหรอ
อยู่ดีทุกตัวลูกแต่ว่าลูกมันมันซนในตัวนั้นนะมันกระโดดออกจากถังพ่อจับไม่ทัน มันออกไปเล่นน้ำอ่ะ
หนูคิดถึง คิดถึงมันด้วยแหละสี่ตัว
อ่า แม่รู้แม่เลี้ยงดีไม่ต้องกลัวหรอก แล้วคนเชียร์หนูไม่ต้องกลัวนะลูกข้างบ้านมาทุกวันมาทุกวิกก็ไม่มีเว้นแม้กระทั่งน้องเบบีหนูเห็นไหม น้องพอถึงเวลาปั๊บน้องแต่งตัวรอเลยไปหาพี่เบียร์ ถึงแม้ว่าหนูอาจจะไม่เห็นหน้าแม่ไม่เห็นหน้า
หนูหนูไม่เห็นใครหรอกเพราะว่า
ป้ายเลย ไม่เห็นลูก
แบบอยู่บนเวทีมัน
ใช่
เห็น
แม่เข้าใจ
เห็นคือป้ายอะถ้ามีป้ายหนูก็ต้องโฟกัสที่ป้ายว่าเป็นใครแต่ถ้าสมมติไม่มีป้ายหนูก็มองไม่เห็นว่าเป็นใคร
อ่า ส่วนมากแม่จะนั่งแถวเดียวกับกรรมการลูกนะเพราะว่าเราไม่สามารถชูป้ายสูงได้หรือว่าอะไรได้แต่ขอให้น้องเบียร์มั่นใจระหว่างใจแม่กับใจลูกนะลูกนะ แม่เคยทอดทิ้งเบียร์ไหมลูกไม่เคยใช่ไหม ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนแม่จะต้องมาหาลูกแม่ให้ได้ นะ และอีกอย่างเบียร์ก็รู้ว่าแม่รักเบียร์แค่ไหน
หนูรู้
แม่ไม่จำเป็นจะต้องมาบอกลูกว่าโอ๊ยวันนี้แม่มานะวันนี้แม่รักลูกอย่างไรไม่ต้องนะลูกนะเราสื่อกันทางใจก็รู้แล้ว นะลูกนะพ่อก็เหมือนกันพ่อรักหนูมากพ่อเป็นห่วงหนูมากพ่อฝากบอกว่า ให้รักษาสุขภาพด้วยนะลูกนะ อย่าเครียดมากไม่มีอะไรที่น้องเบียร์ทำไม่ได้ นะลูกนะ สู้ๆความสำเร็จอยู่ข้างหน้า ลอตเตอรี่นะลูกนะไม่มีก็ถูกรางวัลที่หนึ่งกันบ่อยๆลูกนะนะการที่หนูเข้ามาเจอครูอาจารย์ดีๆเพื่อนดีๆแบบนี้ เปรียบเสมือนหนูถูกลอตเตอรี่ถึงไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งไม่ว่านะรางวัลที่สองรางวัลที่สาม มันก็ ไม่มีใครก็ถูกกันบ่อยนะลูกนะแต่นี่น้องเบียร์ได้แล้ว ได้รางวัลแล้วน้องเบียร์ทำมันให้เต็มที่นะลูกนะ ไม่มีใครก็ถูกบ่อยๆลูกๆรางวัลน่ะนะแต่ถ้าเมื่อไหร่น้องเบียร์สำเร็จนะลูกนะ วันนั้นหนูถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย คำว่าจะถูกใหม่อีกครั้งไหมไม่มีหรอกนะลูกนะเพราะฉะนั้นโอกาสเป็นของลูกแล้ว <coughs> ลูกทำให้เต็มที่สู้ให้เต็มที่นะแต่อย่าลืมสร้างความดีนะลูกนะ อย่าลืมอย่าทิ้งพวกเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนคิดว่าเอออันนี้ถังเบียร์ช่วยได้หนูพร้อมที่จะช่วยเขานะลูกนะ ต้องช่วยเพื่อนต้องรักเพื่อนต้องเข้าใจเพื่อน และให้อภัยเพื่อนนะลูกนะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาในตัวเรา น้องเบียร์จำได้ไหมก่อนที่ว่าน้องเบียร์จะเข้าแม่สอนว่าไง นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างคือความจริงทั้งนั้นนะลูกนะ แม่น่ะให้ได้ทุกอย่างลูก หนูไม่ต้องกลัวและหนูไม่ต้องกังวลนะ พรุ่งนี้แม่จะไปที่โรงมหาลัยเพราะครูอาจารย์เขาดูหนูอยู่นะลูกนะ หนูจะไปมหาลัยแล้วก็ แม่จะไปดอกให้หนูเพราะแม่เพิ่งได้บัตรไปนะแล้ววันนี้พอดีวันจันทร์เขาก็หยุดใช่ไหมแม่ไปทำให้ไม่ได้แต่พรุ่งนี้แม่จะไปนะลูกนะ
ครับ
หนูไม่ต้องกังวลอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหนูสบายใจได้หนูทำหน้าตาร่าเริงแจ่มใสไปเลยนะลูกนะหนูไม่ต้องเครียด ทุกสิ่งทุกอย่างหนูทำได้สู้ๆเข้าใจไหมลูก
ครับ
ลูกผู้ชายต้องน้ำตาไม่ไหลลูกนะ น้ำตาไม่ไหลอย่าให้ใครเห็นน้ำตานะลูกนะ
อืม แม่ เอาน้ำหอมไอ้นี่ให้หนูด้วย
แม่เอามาให้แล้วเดี๋ยวพี่ก็จัดมาให้
กับสเปรย์ฉีดรักแร้มันหมดแล้ว
เออแม่เอามาให้แล้ว นะลูกนะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เชื่อน้องเบียร์ทำได้แม้กระทั่ง คือวันไหนถ้าสมมติว่าแม่ออกไปขายของใช่ไหมจะมีน้าบีนั่งดูอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะ เขาก็คอยดูกันทุกคนทุกคนชอบเบียร์มากนะ น้องเบียร์ทำดีน้องเบียร์เป็นเด็กดีเขาชมเสมอ นะลูกนะ ฉะนั้นหนูสู้ๆนะลูกนะ และหนูมีอะไรจะฝากไหมลูก เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะพรุ่งนี้วันรืนนี้แม่เข้าไปในลิตยวนาลัยนะ เพราะว่า ร้านขนมจีนก็รู้ว่า คือ คนที่เขาให้รางวัลอยู่บ่อยๆเขาดีใจมาก
อ๋อครับ
อ่าเขาดีใจมากแล้วก็เดี๋ยวเขาจะ พาแม่ไปเข้าลิตยวนาลัยไปบอกครูอาจารย์ ทุกๆคนเพราะว่าแม่ยังไม่ได้เข้าไปแม่ทำงานคือแม่จะทำวันเดียวไม่ได้นะลูกนะของแม่จะต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะเมียก็รู้ว่าแม่ต้อง หมดแล้วเหรอลูก
หมดแล้วละ
เออ
อืม
บุญหนุนส่งนะลูกนะ คิดสิ่งใดให้ได้สมใจปรารถนานะลูกนะ ใจมาก แม่รักหนูมากนะอย่าให้ใครเห็นน้ำตานะลูกนะลูกผู้ชายนะลูกนะ ที่สำคัญหนูเป็นผู้ชายหนูต้องแมนนะลูกนะ ดีมากลูก อืมอืมนี่ติดหนู
ไม่ค่อยเช็ด
ไป
อะไรครับ
ดีลูก
เดี๋ยวเดินไปส่งฝั่งนั้น
โอเค ไม่ทราบว่าแม่ก็จำไม่ค่อยได้นะนะเนี่ยว่าทางไหน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนมารับ
สู้ๆนะลูกนะ
ครับ
กำลังใจลูกนะ คนเราอะถ้าจิตใจมันเบิกบานสดใส รักเพื่อนรักพ้อง อย่างน้อยเขาก็จะมารอรับตรงนี้
นี่แหละ ไปเลย ฮะ
สู้ๆแม่รอปริญญาอยู่นะปริญญาลูกแม่ค้าลูกเทวดา
ครับ
สู้ๆ